น้องวัยนี้นะครับเรียกว่านะครับเป็นน้องที่โชคดีที่สุดเพราะว่านะครับน้องอยู่ในวัยช่วงที่ growth plate นะครับมันยังไม่ปิดตัวรวมถึงวัยนี้เนี่ยสามารถเพิ่มความสูงได้ดีที่สุดยิ่งใครนะครับถ้าตอนนี้อายุสิบสองเนี่ยยิ่งโชคดีเรียกว่าช่วงโอกาสทองของความสูงเนี่ยมันอยู่ที่ช่วงนี้เลยเรียกว่าผู้ชายเรานะครับถ้าเกิดจะสูงไม่สูงเนี่ยมันวัดกันที่ช่วงวัยนี้เลยแต่น้องนะครับก็ต้องจริงจังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้องผ่านช่วงวัยนี้ไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันจะสูงได้ยากขึ้นมากๆและมีเรื่องหนึ่งที่อยากให้น้องๆนะครับได้จำเอาไว้เลยนั่นคือเรื่องของ limit ความสูงโดยที่พี่นะครับจะย้ำอีกรอบนะครับว่า limit ความสูงคือความสูงที่น้องนะครับสามารถสูงได้มากที่สุดในแต่ละปีนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่ไม่ได้ดูแลสามองค์ประกอบของความสูงเนี่ยตัวเลข limit ความสูงที่เราไปเช็คกันเมื่อสักครู่นี้นะครับมันจะไม่ได้ตามนั้นแน่นอนและที่สำคัญเลยห้ามลืมคำแนะนำที่พี่ให้ไว้ในบทต่างๆนะครับถ้าเกิดอยากสูงเนี่ยทุกคนจำเป็นต้องทำนั่นก็คือถ้านอนเร็วได้ก็นอนแต่การทานนะครับเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากๆซึ่งทุกคนเนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องทานไข่ให้ได้วันละสามฟองส่วนเรื่องของการออกกำลังกายน้องๆเนี่ยก็สามารถไปดูในบทที่แล้วได้เลยว่าเรานั้นเนี่ยถนัดแบบไหนแต่ที่สำคัญเลยนั่นก็คือห้ามทำผิดและระยะเวลาที่ควรออกกำลังกายต่อหนึ่งครั้งนั่นก็คือขั้นต่ำสี่สิบห้านาทีแต่เป็นไปได้นะครับควรหนึ่งชั่วโมงและในหนึ่งอาทิตย์ควรออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยนะครับสามวันแต่ทางที่ดีต้อง สี่ถึงห้า วันและน้องทุกคนนะครับควรต้องออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยนะครับหกเดือนขึ้นไปส่วนเหตุผลนะครับก็ตามบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาแต่สำหรับใครนะครับที่ต้องการจริงจังในเรื่องของความสูงแบบที่ดาราและศิลปินเขาทำกันนะครับก็สามารถเข้ามาเรียนได้นะครับที่คอร์ส Tall for Life สูงได้ในคอร์สเดียวแต่สิ่งที่พี่นะครับอยากจะแนะนำน้องๆมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือคอร์สท่าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความสูง Fit for Tall เพราะว่าอย่างที่เราได้เรียนไปนะครับว่าการออกกำลังกายนะครับมันคือหัวใจหลักของความสูงถ้าอยากสูงเนี่ยทุกคนเนี่ยยังไงก็ต้องทำและที่สำคัญเลยนะครับการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความสูงนะครับมันยังสามารถเพิ่ม limit ความสูงในแต่ละปีได้เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากๆและถ้าออกกำลังกายในคอร์สนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสูงโดยตรงและที่สำคัญเลยคือสนุกทำง่ายไม่น่าเบื่ออยู่ที่ไหนนะครับก็ทำได้โดยที่คอร์สนี้เนี่ยราคาก็ถูกมากๆเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งสัปดาห์เฉลี่ยแล้วนะครับแค่เพียงวันละสิบห้าบาทเท่านั้นหรือว่าแบบรายเดือนนะครับก็จะถูกลงหน่อยและพิเศษเลยถ้าเกิดน้องคนไหนนะครับที่เอาจริงนะครับก็จะลดขึ้นไปอีกครับตกเฉลี่ยแค่วันละสิบบาทเท่านั้นแต่นะครับต้องผ่านเงื่อนไข ตามที่พี่กำหนดเรียกได้ว่านะครับคอร์สนี้นะครับราคานี้เนี่ยน้องทุกคนเนี่ยเรียนได้แน่นอนและที่สำคัญเลยนะครับคอร์สนี้นะครับถ้าเกิดใครนะครับที่เรียนมากกว่าสองเดือนขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่นะครับน้องเนี่ยก็สามารถจำท่าแล้วก็เรียนรู้ท่าแล้วก็เอาไปออกแบบในท่าทางของตัวเองได้แต่ว่านะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ไม่ได้มีเวลานะครับที่จะมาออกแบบท่าทางของตัวเองนะครับน้องเนี่ยก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้ต่อได้เลยเพราะว่านะครับราคาคอร์สนี้เนี่ยมันก็ถูกมากๆเพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากสูงเนี่ยคอร์สนี้นะครับมันคือคอร์สที่น้องทุกคนนะครับควรต้องเรียนยิ่งถ้าเกิดน้องนะครับอยู่ในช่วงวัยที่น้องสามารถสูงเร็วได้เนี่ยเรียกได้ว่าทำท่าพวกนี้นะครับมันจะยิ่งเพิ่มโอกาสในความสูงให้กับน้องเพราะฉะนั้นนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับคอร์สนี้นะครับพี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
Premium Beat dot com.